มาดูไฟต์นี้ครับแลกหมัดอย่างเดือดเลือดกระจายครับเป็นการเจอกันระหว่างไลอ้อน วอลไพลินครับในมุมดำกับ Abolfazl เมราซารานนะครับในมุมขาวครับในศึกไทยไฟท์เมื่อวันอาทิตย์ที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับมาดูครับเจาะขาไปก่อนครับทางด้านของ Abolfazl ไลออนเดินเข้าหาครับ เขียบเข้ามาครับหาช่องหาจังหวะเย็บซ้ายครับเออเจอซ้ายคืนเดินเข้าหาแหมมีพยักหน้าครับ Abolfazl เข้าไปครับไลออนหนึ่งสองครับแหมจับตีเข่าซ้ายครับ Abolfazl เดินออกมาครับ เขียบเข้ามาครับยังไงเตะคอเตะเจาะขาพับในครับทางด้านของ Abolfazl พับนองนี้ไม่ถึงครับแหมมีเศษถลานิดนึงครับเสียหลักไปนิดเดียวไลออนขยับเข้าหาครับเดินตามมาครับซ้ายครับไลออนทิ้งมาก่อนฮะอุ้ยระวังแข้งซ้ายแข้งซ้ายเบิ้ลครับของ Abolfazl ครับแหมมีหลายอาวุธนะฮะแข้งขวาสูงครับ ขวาตะล่างครับหมัดหนึ่งสองมีล่างมีบนครับ Abolfazl นี่กระโดดเข้าต่อยเลยทีเดียวฮะ Abolfazl แหมหมัดเหินเวหาครับผลักออกมาก่อนครับไลออน เขียบเข้ามาครับทีบขวาครับอืมโดนจับขาแล้วดึงครับ แหมมีเวลาได้นั่งพักนะครับของ Abolfazl ครับ มีเรียกเสียงเชียร์ครับไลออนก็เดินเข้ามาครับ นี่คือยกที่หนึ่งฮะ เขียบเข้าหาครับซ้ายขวาแหมเข้าไปแล้วอืมระวังครับอืม แกมุดเข้าไปเลยนะฮะระวังหัวจะชนนะครับแหมมียื่นหน้าเข้าหา Abolfazl ครับเย็บซ้ายเย็บซ้ายตามด้วยหมัดขวาวิ่งเคว้งเข้าไป มาครับเดินเข้าหาครับหมัดหนึ่งสองสามครับอือจังหวะชุลมุนครับยังไงครับ แหม แล้วว้าวเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้น้องไลออนน้องไลออนเลือดกำเดาไหลเลยฮะโอ้ยหมัดขวาที่เข้าลำตัวครับไลออนไปครับซ้ายลำตัวแล้วหมัดขวาเวียงไปแล้วอือพาเทลงไปครับ แม่ไม่ทราบว่าไปโดนเอาจังหวะไหนฮะจังหวะชุลมุนโดนแขนโดนศอกหรือว่าโดนหัวมุดกันหรือเปล่าครับนี่ครับเลือดไหลครับแหม่เลือดไหลอย่างเยอะครับทางด้านของไลออนครับ ไม่รู้ว่าจมูกหักหรือเปล่าครับจังหวะนี้ครับ โอ้โห เดินเข้าหาครับทางด้านของ Abolfazl เดินเข้ามาไลออนผลักออกมาก่อนครับ หมัดหนึ่งสองแล้วหลบได้ครับศอกขวาไปครับไลออนขวามาครับซ้ายไม่โดน ขวานี่ทิ้งไปแล้วก็แหมเข้าไปก่อนนี่ฮะจังหวะที่แกเข้าไปครับแล้วแกเอาหัวนำไปด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าหัวไปโขกหรือเปล่านะฮะ แหมครับมันจังหวะมันไวครับแล้วเลือดยังไหลอยู่ฮะทางด้านของไลออนครับคุยยังขวาครับซ้ายขวาครับแหมไลออนยังนิ่งครับไลออนเริ่มนิ่งครับ อืหายใจทางปากแล้วครับไลออนครับ แล้วก็หมดยกที่หนึ่งครับอือหือ แล้วมาต่อกันยกที่สองกันเลยนะฮะมาดูว่าทางด้านของไลออนเนี่ยจะรับมือยังไงครับ มาแล้วครับจังหวะนี้ครับ มีลุ้นครับ เดินเข้าหาครับไลออนเข้าไปครับแหมไม่ถึงครับหนีไวเหลือเกินฮะ Abolfazl ครับแหมเข้าเกียร์อาอย่างไวครับ สายเจาะขาไปก่อนครับ Abolfazl ขวาสูงมาครับ Abolfazl เดินเข้าหาโอ้ยระวังขาด้านนี้ครับไลออนเดินเข้ามาครับซ้ายนี้ไม่โดนหลบได้ดีครับขวานี้ซ้ายครับอือหือเฉียวไปเฉียวมาครับหมัดขวาของไลออนก็เฉียวเหมือนกันครับ แหมมันวืดไปวืดมาครับ แล้วดูทั้งสองคนนี่โหตัวใหญ่ตัวเท่าถ้ำทั้งสองคนเลยนะครับ ตัวเท่าถ้ำคือตัวใหญ่ครับมาครับ อัดเข้ามา โอ้โห ล็อกแบบอืมล็อกรัดซะแน่นเลยครับ Abolfazl ผลักออกมาก่อนครับ เดินเข้าหาครับแย็บซ้ายครับ Abolfazl มาครับไลออนพยายามจะเข้าไปแต่โดนหมัดของ Abolfazl อยู่นะครับระวังฮะเข้าไปครับ พยายามหาจังหวะในการเข้าครับซ้ายครับเอาเจอซ้ายคืนลำตัวมาครับซัดขวาไปซ้ายซ้ายแล้วตามด้วยขวาครับ Abolfazl นี่เหวี่ยงศอกขวาครับไลออน เข้าไปครับยังไงครับอัปเปอร์คัตครับ Abolfazl เตะเจาะขาครับ Abolfazl เข้ามาโอ้ยแรงมาเตะมันวืดไปทั้งสองคนครับ จังหวะนี้ศอกซ้ายโอ้ศอกซ้ายไลออนทำ Abolfazl เซทลาครับอืมมาครับแหม่ยังมีโอกาสอยู่นะครับ เจอศอกเข้าไปครับทางด้านของ Abolfazl แหม่มาครับ ลุยกันต่อครับ เดินเข้าหาครับแย็บซ้ายก่อนครับทางด้านของ Abolfazl แย็บซ้ายครับต้นเม็ดขวาอุ้ยไลออนเซทลาเหมือนกันครับ อือหือไลออนนิ่งครับไลออนแม่การ์ดไว้ก่อนครับไลออนครับ Abolfazl พยายามจะรัวเข้าใส่ครับไลออนแม่สับศอกขวาขึ้นมาครับแล้วก็กันไว้ก่อนครับ ตีเข่าแต่ติดการ์ดครับเข่าแต่ติดการ์ดอยู่การ์ดยังแข็งอยู่ครับยังสวมหมวกกันน็อกแข็งอยู่แล้วศอกขวามาไลออนโอ้ยแม่ยังเลือดยังไหลกลบปากกลบจมูกอยู่นะทางด้านของไลออนครับแม่มาครับอืมยังเช็ดเลือดอยู่ครับ เดินเข้าหาทางด้านของ Abolfazl เข้ามา อืมไปครับ ขวามาครับ Abolfazl อุ้ยศอกกลับครับไลออน ไปครับหมัดลำตัวครับไลออนทิ้งไปทั้งตัวครับ อืมจังหวะนี้มันไม่มีอะไรต้องเสียครับ มันต้องซัดเข้าไปอย่างเต็มที่เต็มแรงครับแหมซ้ายนี้ไม่โดนดีครับ ยังหลบได้อยู่ครับ Abolfazl ครับ เดินเข้ามาที่กลางเวทีครับแย็บซ้ายขู่ไว้ก่อนครับเอาหมดยกครับแม่มันบาดหัวจิตหัวใจมาต่อกันยกที่สามครับ มาถึงก็ใส่แลกเดือดกันเลยฮะไลออนเข้าไปครับหมัดขวาลำตัว มาครับขวานี้ไม่โดนครับแม่ขวานี้ก็คล่อมไปครับเอาโดนขวาครับทางด้านของ Abolfazl ไลออนเข้าไปครับ เดินเข้าหาซ้ายลำตัวครับไลออนแม่ Abolfazl ก็พยายามจะล็อกแต่ไลออนเคลี้ยงออกมาครับ ตัวเท่าถ้ำแต่โดนเคลี้ยงลงไปเลยทีเดียวฮะแม่มาครับอืมศอกขวาครับ Abolfazl แต่หมัดนี้ก็คล่อมไปหน่อยฮะมาครับยังคล่อมอยู่ดีครับแม่เหวี่ยงมาก็ยังหลบได้อยู่ครับ แล้วเคลี้ยงไปครับโอ้ยเกือบตกเวทีครับ เอานี่ฮะเลือดยังไหลอยู่ยังไหลไม่หยุดนะของไลออนครับ มาครับลุยกันต่อครับ น้ำมันยังไม่หมดยังซดกันได้อยู่ครับไปครับมันหนึ่งสองครับโอ้ยเจอศอกขวาครับอืมศอกขวาไลออนเข้าเต็มเหนียวครับซ้ายครับซ้ายครับ แล้วเหวี่ยงลงไปอีกแล้วครับ นั่งคุกเข่ากันเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้ครับ โอ้โหยังไงครับ มาลุยกันต่อเอาหมัดมาครับหมัดลำตัวครับอ้าวเคลี้ยงหมัดคืนเหมือนกันฮะยังไงครับแหมไลออนยิ้มครับ บอกว่าแค่นี้ยังไหวยังสบายอยู่เข้าไปครับโอ้ยเจอหมัดครับหมัดระวังครับหมัดยังอันตรายอยู่ครับ เดินเข้าหาครับ กดลงมาก่อนครับ อือหือยกสุดท้ายครับ เพราะว่าชกกันสามยกเท่านั้นครับ เอามียืนเหนื่อย มียืนเหนื่อยไหม Abolfazl เหมือนจะพลือโชว์ครับ Abolfazl พลือโชว์แล้ว จังหวะนี้ฮะไปครับหมัดขวาลำตัวครับไลออน ขวาลำตัวครับไลออน พยายามจะเหวี่ยงมา Abolfazl แหมไลออนก็สู้กันอยู่ครับ เอามีจับเชือกครับ แหม Abolfazl ครับ เหนื่อยครับ แล้วก็ยืนพักด้วยครับ Abolfazl อ๋อฟันยางร่วงครับ แหมคายฟันยางทันทีเพื่อจะได้หายใจครับ โอ้โหดูเขาครับ อืมเอาตัวรอดก่อนนะฮะอ่าทางเราก็ได้พักนะครับ ทางของไลออนก็ได้พักไปด้วยเหมือนกันครับ อ่ามาครับ พี่เลี้ยงบอกลุยลุยอย่าหยุดอย่าหยุด ไปครับลุยกันต่อครับผมจังหวะนี้ นี่กรรมการเตือนนะฮะ อย่าทำแบบนี้ไม่ดีครับ เข้าหาครับขวานี้หลบได้ครับไลออน เดินเข้าหาครับอุ้ยยังซ้ายอือหือยังไม่โดนดีครับอุ้ยศอกขวาอู้นิ่งครับนิ่งเริ่มพลือโชว์ครับเข้าไปครับอัดหมัดขวาลงไปครับยังไงดีครับขวาอีกทีครับลงไปเกือบจะตั้งคุ้มเลยทีเดียวโดนไปหนึ่งนับครับผมจังหวะนี้นะฮะแหมเหตุจากศอกขวาครับแล้วตามด้วยหมัดขวา แหมมันได้ลุ้นครับมีลุ้นครับ โดนไปหนึ่งนับแล้วมันเป็นยกสุดท้ายยกที่สามด้วยครับ แหมมาดูครับ อ่าไลออนเข้ามาครับแม่ซัดเข้าไปครับยังไม่โดนดีครับตุปัดตุเปครับทางด้านของ Abolfazl ไลออนเข้าไปซัดหมัดขวาหมัดขวาลงไปครับตั้งคุมดีกว่าครับผมจังหวะนี้ครับมันจะไปยืนทำไมครับยืนแล้วเหนื่อยลงไปตั้งคุมดีกว่านี่ครับไลออนนอนหงายแลหวันแต่ไม่ได้หงายเพราะน้องฮะหงายเพราะดีใจครับอือหือสุดจริงๆครับไฟนี้ครับอย่างมันครับแลกเดือดเลือดสาดดูฮะแกดีใจครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ